สวัสดีค่ะ คุยกับอาจารย์ธีรพรในหัวข้อบุคลิกภาพที่มากกว่าคำว่าเสื้อผ้าหน้าผมในตอนที่2นะคะ ยังคงต่อเนื่องจากตอนที่1นั่นคือส่งเสริมความมั่นใจด้วยการฝึกการกล้าแสดงออกค่ะ คนที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ จะมีปรัชญาชีวิตนะคะว่าความอ่อนน้อมคือมรดกของโลกค่ะ เมื่อรู้สึกโกรธก็จะระงับความโกรธทันที เพราะรู้สึกอาย นะคะ รู้สึกผิดวิตกกังวลและรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบนะคะ ถูกใช้นะคะ และรู้สึก จะแสดงอาการที่ไม่เป็นมิตรนะคะ เมื่อเรารู้สึกอย่างนั้น และรู้สึกไม่ดีต่อตนเองนะคะ เป็นผลจากการที่เขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกนะคะ หรือความคิดออกมาได้ บุคลิกดูคุ้นๆไหมคะ เหมือนใครคะ เหมือนนางเอกในละครบ้านเราไหม นางเอกผู้แสนดี นะคะ นางเอกผู้อดทน ไม่ว่าจะถูกกระทำต่างๆนานาถูกกลั่นแกล้งจากตัวอิจฉา ก็ไม่เคยปริปากบ่นค่ะ ได้แต่อดทนอดกลั้นนะคะ ถ้าถูกกลั่นแกล้งมากๆ ก็แค่น้ำตาแม่แม่นะคะ นั่งร้องไห้ บางทีถูกกล่าวหาแรงๆ หาว่ามีชู้ ก็ไม่แก้ตัวค่ะ ได้แต่อดทน อดทนเท่านั้น ตรงข้ามกับนางอิจฉา มาด้วยบุคลิกแบบนี้เลยค่ะ อันดับแรกต้องแต่งหน้าจัดค่ะ ทาปากสีแดงนะคะ เสื้อผ้าสีแรง แดงยิ่งกว่าไฟจราจรนะคะ โชคดีนะคะ วันนี้อาจารย์ใส่สีชมพูค่ะ สีชมพูข้างนอกนะคะ มีแดงนิดหน่อย เป็นนางเอกค่ะ ยังไม่ใช่ตัวอิจฉานะคะ ปากก็ยังไม่แดงนะคะ บุคลิกของตัวอิจฉาเป็นยังไง ชอบใครก็พูดเลยค่ะ ฉันชอบพระเอกคนนี้เป็นของฉัน ฉันจองคนนี้ ฉันรักคนนี้ใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงก็แสดงออกมาอย่างนั้นนะคะ มีประสบการณ์มากมายนะคะ แรง pressure รับ pressure รับแรงกดดันอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ตอนจบของนางเป็นยังไง นางตัวอิจฉาเป็นบ้าค่ะ จะบ้าได้ยังไงในเมื่อประสบการณ์เยอะขนาดนั้น คนที่ต้องเป็นบ้าคือนางเอกค่ะ เพราะว่าชีไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไร ได้แต่อดทน อดทน อดทนใช่ไหมคะ เก็บความรู้สึกนะคะ ฉะนั้นคนที่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ ก็จะ ไม่สามารถแสดงถึงความคิด ความรู้สึกนะคะ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบอะค่ะ แล้วรู้สึกไม่ดีต่อตัวเอง คือคุณค่าในตัวเองลดลงนะคะ เพราะว่าความคิดความรู้สึกไม่ได้แสดงออก นำไปสู่ การซึมเศร้า วิตกกังวล กลัวคุณค่าในตัวเองลดลง แล้วจะมีอาการบ่นค่ะ นั่นเป็นผลจากการที่เขาเก็บกดอารมณ์ ไม่ได้แสดงอารมณ์หรือความคิดออกมานะคะ อารมณ์ถ้าเก็บมากๆก็เป็นปัญหานะคะ มันจะนำไปสู่ปมค้างใจนะคะ ปัญหาที่ค้างคาบุคลิกภายนอกเราก็จะเปลี่ยนนะคะ ซึ่ง เมื่อเราเก็บตรงนี้เราก็จะตีค่าตัวเองเป็นลบด้วยนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกในข่าวที่แล้วอัลเบิร์ต อัลริสนะคะเป็นนักจิตวิทยาชาวสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่า คนที่รู้สึก คุณค่าในตัวเองลดลงแล้วค่ะนะคะแล้วรู้สึกไร้ค่าเนี่ยค่ะเพราะเขาใส่ใจและห่วงใยมากเกินไปต่อการมองและการตีค่าของคนอื่นนะคะอาจารย์ได้บอกไปแล้วใน EP ที่1นะคะฉะนั้นการไม่แสดงออกหรือการเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนะคะถ้าเก็บมากๆมันจะสามารถระเบิดได้เลยค่ะ การกล้าแสดงออกนะคะทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้นอันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่น่าพึงพอใจเป็นคำกล่าวของใครครับเป็นคำกล่าวของอีตาแหลงนี่นะคะจาคูโบสกี้ชื่อจำโคตรยากอะค่ะแต่เราก็ต้องให้เครดิตเขานิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่าการกล้าแสดงออกเนี่ยแหละค่ะอันที่หนึ่ง เราต้องให้คนอื่นรู้จักเรานะคะเท่ากับเป็นการให้เกียรติตัวเราแล้วเราจะได้รับเกียรติจากคนอื่น เป็นการยืนหยัดเพื่อตัวเองค่ะการเสียสละสิทธิ์ของเรานะคะเท่ากับว่าเราเปิดโอกาสให้คนมาเอาเปรียบเรานะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วอีกอันนึงค่ะเราพยายามใช้ชีวิตเป็นนางเอกนะคะที่แสนดีนะคะไม่แสดงความรู้สึกนะคะอมพนามอดทนร้องไห้แหมะนะคะด้วยวิถีทางชีวิตที่จะไม่ทำให้ใครเจ็บปวดเลยถ้าเราดูในหนังเห็นไหมคะเจ็บปวดทุกคนเลยค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะนะคะมันจะทำให้ตัวเราก็เจ็บปวดคนก็รอบข้างเจ็บปวดเจ็บปวดเหมือนกันหมดเลยแรกๆนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ในระยะสั้นแต่ระยะยาว นะคะความสัมพันธ์ก็จะกระชับแน่นมากขึ้นเพราะเราเปิดให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะเขาก็จะไม่ทำพฤติกรรมแบบเดิมอีกเห็นไหมคะซึ่งของอีตาแรงมีมากมายหลายอันค่ะแต่อาจารย์จะเอามาให้พวกเราดูนะคะว่าตรงนี้ค่ะการรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะสิทธิ์ยังไง สิทธิ์ในการที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของเรา นะคะ สิทธิ์เราคิดยังไงเราเชื่อยังไงเราก็สามารถที่จะแสดงออกในลักษณะที่ เหมาะสมนะคะเป็นการเคารพสิทธิ์ของตัวเองเราทุกคนต้องได้รับการเคารพจากคนอื่นนะคะนี่คือเป็นธรรมชาติเรารู้สึกยังไงเราก็สามารถแสดงออกไปได้นะคะ รู้สึก อย่างที่อาจารย์บอกนางเอกซีรีส์เกาหลีใช่ไหมคะงี่เง่าก็ได้ไงใช่ไหมคะเราเป็นปุถุชนนะคะเราคงไม่ใช่นางเอกแสนดีนะคะมีบ้านอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ใต้แสงทองของขอบฟ้าเราคือปุถุชนแต่ถ้าเราไม่กล้าแสดงออกนะคะมันจะสัมพันธ์กับความเครียดนะคะมันจะเกิดความเครียดไม่ใช่สัมพันธ์มันจะเกิดความเครียดแล้วไอ้ความเครียดเนี่ยค่ะมันสัมพันธ์กับภาวะซึมเศร้าก็จะกลายเป็นคนขี้บ่นเห็นไหมคะบ่น นั่นแหละค่ะเกิดจาก การไม่กล้าแสดงออกนะคะ การกล้าแสดงออกนะคะ เราต้องรักษาสิทธิ์ของเราค่ะ สิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าเราจะทำตามคำร้องขอหรือขอร้องของคนอื่น ได้หรือไม่ บางคนนะคะมาขอร้องให้เราทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าไร้สาระค่ะ เราต้องมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ หรือสิทธิ์ที่จะถามเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำอย่างนั้น เห็นนางเอกใช่ไหมคะ หรือพระเอกในละครบ้านเรา ตามใจคุณหญิงแม่ให้ทำอะไรที่ตรงข้ามกับตัวเอง ชีวิตเป็นยังไงคะ สับสนอลหม่านวุ่นวายนางเอกนะคะ ให้ทำอะไรบางทีตัวอิจฉามาขอร้อง เธอต้องเลิกนะ เพราะคนนี้เป็นของฉันนะคะ หรือใครมาให้เลิกโดยไม่มีเหตุผล ก็เป็นนางเอกค่ะ ยอมไปแต่โดยดีหนี หายไป ฉันทำเพื่อเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งชีวิตจริงมันไม่ใช่นางเอกนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะรักษาสิทธิ์หรือปฏิเสธ การร้องขอคนอื่นที่ให้เราทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าไร้สาระแล้วไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอย่างสมมุติว่า ขอร้องให้เราไปทำ ในวันที่เราไม่ว่าง แต่เราไม่กล้าบอกเขาค่ะ วันนี้เรานัดครอบครัวไว้วันเกิดนะคะแต่เจ้านายก็ขอร้องให้เราไปทำธุระให้ในวันหยุดนะคะ เราก็ไม่กล้าปฏิเสธนะคะ เราก็ไม่กล้าปฏิเสธ ซึ่งผลที่ตามมาอย่างไรไปแบบอึดอัด แล้วต้องไปยกเลิกครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะ แฟนก็งอน ลูกก็งอนแบบนี้ล่ะค่ะ นี่คือการกล้าแสดงออกนะคะ เราจะต้องรักษาสิทธิ์ของเรา วันนี้อาจารย์มีนะคะ วิธีการฝึกการกล้าแสดงออก อย่างตอนที่หนึ่งอาจารย์ได้แนะนำไปแล้วใช่ไหมคะว่าการมองค่ะนะคะ การมองแบบสบตา มองมามองกลับกลัวซะที่ไหนนี่แหละค่ะ เพื่อลดความวิตกกังวลและความกลัว อันนั้นเป็นแค่เทคนิคเดียวเองนะคะ วันนี้อาจารย์จะมีเทคนิคอีกอันหนึ่งนะคะ นอกจากการสบตานะคะ หรือประสานสายตา ก็คือท่วงท่านะคะ น้ำเสียง ท่วงท่าเป็นยังไง ท่วงท่าต้องมั่นคงนะคะ ท่วงท่ามั่นคง มีความสมดุลนะคะ การเดินของเรานะคะ สมดุลนะคะ มั่นคง แข็งแรง นุ่มนวล พอนุ่มนวลแล้วก็สง่างาม เมื่อเราเดินแบบนี้แล้วหน้าตาเป็นยังไง หน้าตานะคะ บ่งบอกถึงคนที่มีสุขภาพจิตดี ยิ้มเบาๆนะคะ อมยิ้มยิ้มเบาๆ ร่างกายสมดุลนะคะ ยิ้มเบาๆ เราก็จะมีออร่านะคะ เหมือนผีกระสือหรือไม่คะอาจารย์ อยากเป็นไหมล่ะค่ะ แสงแบบกระสือค่ะ มันอาจจะหลักการเดียวกันนะคะ ก็คือเราจะมีแสงของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องหิวแสงที่ศัพท์เขานิยมใช้ใช่ไหมไม่ต้องหิวแสง เพราะเรามีแสงของตัวเองเป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ มีแสงส่อง เดี๋ยวอาจารย์จะให้เทคนิคนะคะ เพื่อพวกเรานำไปฝึกนะคะ เป็นยังไงสายตานะคะ ทวนอีกทีนะคะ ท่วงท่า น้ำเสียง นะคะเนื้อหาเวลา เนื้อหาเป็นยังไงถ้าเราพูดนะคะด้วยน้ำเสียงที่เบานะคะไม่หนักแน่นความน่าเชื่อถือก็จะไม่มีนั่นบ่งบอกถึงเรา นะคะกลัววิตกกังวลไม่กล้าแสดงออกหรือก้มหน้านะคะหรือเนื้อหาที่เป็นในเชิงตำหนินะคะหรือต่อว่าหรือกว้างเกินไปหรืออ่อนเกินไปก็ไม่น่าสนใจเวลาสำคัญมากๆค่ะเวลาในการที่แสดงความรู้สึกไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่อาจารย์จะชอบอะค่ะเวลาเห็นไหมไอ้ผู้ร้ายเนี่ยไปจับพระเอกมานะคะ ปืนเจาะหัวจะฆ่า แทนที่จะฆ่าเลยมึงก็ชนะไปแล้วอะไม่ฆ่าค่ะพูดพร่ำพรรณนาถึงความกดดันความทุกข์ทั้งหลายของเรานะคะความทุกข์ทั้งหลายทั้งหลายแหละเป็นชั่วโมงหรือ 2-3 หน้ากระดาษนู่นนะคะพร่ำยาวไปเลยให้โอกาสพระเอกนะคะให้โอกาสพระเอก หาเขาเรียกหาช่องทางอะค่ะแตะปืนหรือให้คนมาช่วยประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะคือการแสดงออกของเราต้องถูกที่ถูกเวลาหรือนางอิจฉากล้าเหลือเกินไปแสดงอะไรผ้าหลุดหรือทำอะไรน่าอายในที่สาธารณะอย่างนั้นเราไม่เรียกว่าเป็นการกล้าแสดงออกถูกไหมคะมันอาจจะกลายเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวฉะนั้นการกล้าแสดงออกค่ะต้องทำถูกที่ถูกเวลานะคะเวลาเหมาะสมเลยนะคะถ้าเราแสดงผิดที่ผิดทางมันจะไม่ใช่การกล้าแสดงออกที่สมบูรณ์มันจะนำมาซึ่งสายตาที่มองเราอีกไหมคะสายตาที่มองเรามันก็จะกลับไปที่เดิมเราก็จะวิตกกังวลนะคะ การกล้าแสดงออกนะคะคนกล้าจะไม่กลัวคนกลัวจะไม่กล้าช่วยให้เรานะคะแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติลดความวิตกกังวลเพราะการกล้าแสดงออกทำหน้าที่เหมือนการผ่อนคลายค่ะนะคะทำให้ชีวิตเรามีค่ามากขึ้น เราสามารถแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติถูกไหมคะสัมพันธภาพ ของเรากับผู้อื่นก็จะดีขึ้นค่ะ การพัฒนาบุคลิกในเชิงจิตวิทยานะคะก็คือเราไป ใช้กระบวนการปรับแก้จากกระบวนการภายในแล้วส่งออกมาข้างนอกแล้วทำซ้ำค่ะทำซ้ำยังไงก็คือ บุคลิกอันไหนหรือพฤติกรรมอันไหนที่เราไม่ต้องการเราทำบุคลิกที่เราต้องการทับเข้าไปค่ะทำซ้ำซ้ำยังไงคะ21 วันขึ้นไปค่ะเพื่อไปเปลี่ยนโครงสร้างของสมองเราก็จะปรับบุคลิกเราได้นะคะ ถ้าถูกใจในคลิปของอาจารย์นะคะและเป็นกำลังใจให้อาจารย์สามารถที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะในช่อง YouTube ช่องเพจอาจารย์ธีรพรหรือใน Facebook นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ